สวัสดีครับวันนี้เอาบรรยากาศนะครับ การทำบุญใส่บาตรแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมินะครับ ก่อนที่จะหยุดปีใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายในการทำงานนะครับ ก็พี่น้องนะสำหรับน้องๆแล้วก็พี่น้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ ก็เตรียมอาหารนะครับ อาหารแล้วก็มาทำบุญใส่บาตรแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมินะครับไหว้ศาลพระภูมินะครับ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรการเงินจะขาดนะครับ
ในที่ทำงาน
เขาถึงถือเคสนะครับว่าไหว้ที่ไหนให้มีดอกไม้อยู่ที่มือนะครับเปรียบเสมือนเราถือเงินถือทองนะครับ
เป็นสักการะ เป็นสิริมงคลใน นะครับก่อนจะสิ้นปีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับโชคดีในช่วงปีใหม่แล้วก็มีความสุขนะในช่วงปีใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ
เจ็ดเจ็ดฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ก็จะเห็นได้ว่ามีพี่น้องนะครับกำลัง
คุณรัตนาครับ คุณรัตนา QA ครับ
รอคิวสำหรับสักการะนะ
อาสานะครับ ในการไหว้แต่ละครั้งนะครับเราต้องถือดอกไม้นะครับ
ศาลพระภูมินะครับที่เป็น ที่ยึดเหนี่ยวนะในที่
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะดอกไม้ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะครับถ้าเกิดไหว้ด้วยที่ไม่มีเงินมีทองเนี่ย
ทำงานนะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ดู
เงินก็จะไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทำงานนะวันสุดท้ายของการทำงาน
มาเอาดอกไม้ได้ที่นะครับ
ก็หลังจาก
ที่หน้า
วันนี้ไปก็จะหยุดนะครับก็จะไปเจอกันอีกทีนึงก็คือ
โต๊ะธูปได้เลยนะครับ
ก็เรียนเชิญครับทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้
วันที่สาม
เรียนเชิญทุกคนนะครับ
ที่สามมกราคม
สักการะศาลพระภูมินะครับ ก็เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญครับผมครับ
ก็ วันนี้ช่วงเช้าๆก็จะมีการ
ตอนนี้
นะครับใครที่ยังไม่ได้สักการะนะครับ
ทำบุญแล้วก็สักการะไหว้ศาลพระภูมิครับเอาบรรยากาศมาให้ดูครับ
อ่าใครไม่มีดอกไม้นะครับมาหยิบดอกไม้ได้ที่